ญาติพี่น้องเพื่อนและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเข้ากระชับพื้นที่ของสอช ทยอยเข้ามาร้องเรียนและขอความช่วยเหลือด้านกฎหมายกับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนด้านสิทธิมนุษยชนและกฎหมายจากความรุนแรงทางการเมืองหรือสรส ซึ่งเปิดรับเรื่องร้องเรียนวันนี้วันแรกนางสาวเมคาจักขุเรืองหนึ่งในผู้ที่มาร้องเรียนกับสรส ได้ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามหาเพื่อนที่เข้ามาชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงและถูกทหารควบคุมตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้จึงเป็นห่วงเกรงว่าจะมีอันตรายพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยรายชื่อผู้ที่ถูกควบคุมตัวและสถานที่ให้สาธารณชนได้รับทราบ
ตอนที่เราไปคลองเปรมเราคาดหวังว่าจะมีรายชื่อของผู้ที่ถูกจับกุมหรือว่าผู้ที่มีมีรายชื่ออยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเกิดแบบทำอะไรวางเพลิงหรืออะไรแต่ว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่ก็ต้องมีรายนามให้เราแบบให้เรารู้เลยว่าอยู่ที่นี่ หรือว่าถ้าไม่อยู่ที่นี่มีการลิงก์ข้อมูลกันว่าอยู่ที่ไหน คือมันน่าจะมีศูนย์เฉพาะสำหรับคนที่ถูกเคสนี้น่าจะมีสิทธิ์มีอะไรให้เขาสักนิด
เห็นเลยว่าสูญหายกี่คนตายกี่คนบาดเจ็บกี่คน
ใช่แล้วก็
จับไปที่ไหน
ใช่ยังไงแล้วก็ตอนนี้จะทำอะไรกับเขา มันน่าจะมี
ช่วยเหลือถูก
ใช่เราจะได้รู้อย่างน้อยเออรัฐบาลนี่มีความโปร่งใสนะคนที่โดนจับไปก็ยังอยู่
รอนะคะ เป็นองค์กรด้าน
ขณะที่นายไพโรจน์พลเพชรประธานคณะกรรมการสรสกล่าวว่าข้อมูลทั้งหมดที่ทางศูนย์ ได้จากผู้ที่เข้าร้องเรียนก็จะเป็นหลักฐานสำคัญว่ามีการละเมิดสิทธิของประชาชนและใช้อำนาจหน้าที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่และถ้ามีเรื่องดังกล่าวทางศูนย์จะส่งเรื่องไปยังสภาทนายความและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่มีอำนาจสามารถฟ้องร้องแทนประชาชนได้ที่สำคัญรัฐบาลควรแสดงความจริงใจตั้งคณะกรรมการอิสระเข้ามาตรวจสอบความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเร็ว
ต้องการร้องเรียนมากกว่านี้หรืออาจจะมีการเปิดศูนย์ที่อื่นนะครับซึ่งที่คาดปัญหาใหญ่ที่เราประสบอยู่ในสังคมไทยเวลาเกิดความรุนแรงทางการเมืองก็คือว่า เราไม่สามารถ ได้ข้อเท็จจริง ที่สังคมยอมรับร่วมกันนะครับว่า ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ใครควรจะรับกับความผิดชอบ ทั้งการการทางการเมืองและทางกฎหมายในความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องครั้งนี้ก็คือเห็นว่าควรจะตั้งกรรมการอิสระเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด
ทางนี้การตั้งสรสจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับไม่เว้นวันหยุดราชการโดยจะมีอาสาสมัคร ห้า คนและนักกฎหมายหรือทนายความ สอง คนคอยรับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษาเปิดดำเนินการตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ที่บริเวณอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาสี่แยกคอกวัวถนนราชดำเนิน และวันนี้นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยนำหัวหน้าหน่วยพยาบาลและพระสำเริงภูริโตที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่วัดปทุมวนารามพร้อมคลิปวิดีโอมายืนยันว่าผู้ที่ยิงปืนใส่ประชาชนจนเสียชีวิตในบริเวณนั้นจำนวน หก ศพเป็นทหารที่ซุ่มอยู่บนรางรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกเคอร์ฟิวและเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบในสภาผู้แทนราษฎร
ภาพที่เห็นนี่คือภาพที่
ในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ที่น้องๆกระจายตอนที่หกโมงครึ่งอะค่ะ